วันนี้เราจะไปรับเต่ากันครับทั้งหมดสามตัวนะครับแต่ที่พีคคือเราไม่รู้เพศด้วยนะครับแล้วเราก็ยังไม่รู้ขนาดน้องด้วยโดยเจ้าของเนี่ยให้เราไปที่บ้านแล้วไปวัดไปเช็คเอาเองเลยครับเพราะว่าพี่เจ้าของเขาเนี่ยไม่อยู่บ้านนะครับคือเขาเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับแล้วเรื่องพีคที่สองนะครับคือน้องเต่าทั้งสามตัวเนี่ยครับถูกเลี้ยงโดยเพื่อนบ้านรอบๆข้างนั่นเองนะครับพอเราไปถึงนะครับเราก็เจอน้องเต่าอยู่สี่ตัวนอนแข็งเป๊กอยู่หน้าบ้านเอ้ยไม่ใช่นะมันก้อนหินชัดๆรูปปั้นชัดๆเลยนะครับนี่ครับน้องเต่าเขาอยู่ในนี้นะครับโดยที่จะมีเพื่อนบ้านนะครับรอบๆข้างนะครับบ้านที่หนึ่งบ้านที่สองบ้านที่สามบ้านที่สี่เนี่ยมาเวียนกันดูแลน้องให้อาหารน้องอุ้มน้องไปเดินเล่นบนถนนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเพื่อนบ้านที่เป็นคนดูแลเต่าจะเยอะขนาดไหนนะครับพอเราไปถึงเนี่ยเราก็เข้าไปยกน้องออกมาจากด้านในก่อนเพื่อมาที่กว้างๆนะครับเราจะได้ทำการวัดขนาดแล้วก็เช็คน้องได้นี่ครับเพื่อนบ้านมากันแล้วครับ สามสี่ บ้านมารอดูน้องครับเพื่อมาส่งน้องไปอยู่บ้านผมเองนะครับบอกเลยนะครับน้องทั้งสามตัวเนี่ยตัวใหญ่มากนะครับต้องค่อยๆยกออกมาแล้วก็ดิ้นด้วยแล้วก็ตัวหนักด้วยนะครับผมจากที่ผมคะเนคร่าวๆเนี่ยน่าจะมีประมาณสิบแปดนิ้วสิบเก้านิ้วยี่สิบนิ้วแต่เพศยังไม่รู้ครับเดี๋ยวเรามาหงายนะครับหงายท้องน้องนะครับแล้วก็วัดกระดองวัดขนาดเช็คเพศไปพร้อมๆกันเลยครับพอเราวัดกระดองน้องทั้งสามตัวนะครับแล้วก็หงายเช็คเพศแล้วนะครับสรุปแล้วว่าได้ทั้งหมดตัวผู้สองตัวนะครับแล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวตัวผู้ยี่สิบนิ้วตัวเมียเอ่อตัวผู้ยี่สิบนิ้วหนึ่งตัวแล้วก็สิบเก้านิ้วหนึ่งตัวส่วนตัวเมียเป็นตัวสิบแปดนิ้วครับเป็นตัวเล็กสุดนะครับโดยพี่ๆเพื่อนบ้านนะครับเขาบอกว่าเขาจะผลัดกันมาเลี้ยงน้องๆนะครับมาให้อาหารนะครับพาไปเดินเล่นสลับสลับกันไปนะครับระหว่างที่เจ้าของบ้านไม่อยู่นั่นเองนะครับบอกเลยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่มีเพื่อนบ้านแบบนี้นะครับรักษากันไว้ดีๆนะบอกเลยว่าใจดีมากแล้วก็เป็นมิตรมากเลยขอบคุณพี่ๆนะครับที่ช่วยดูแลน้องเต่าแทนพี่เจ้าของบ้านที่เขาไม่อยู่ด้วยนะครับและพี่ๆท่านใดนะครับที่มีเต่าซูคาต้าแบบนี้นะครับไม่ว่าจะซื้อจะขายนะครับสามารถติดต่อช่องของเราได้นะครับบ้านเราจำหน่ายเต่าซูคาต้าทุกไซส์ทุกขนาดและยังรับซื้อเต่าด้วยนะครับพันธุ์ซูคาต้าทุกไซส์ทุกขนาดบ้านผมอยู่นครปฐมตัวเมืองสามารถติดต่อช่องแชทของผมได้หรือว่าช่องทางติดต่อเพิ่มเติมได้ที่หน้าโปรไฟล์ของผมได้เลยครับและพอผมเช็คตัวน้องเสร็จนะครับผมก็ทำการจ่ายค่าสินสอดน้องให้กับพี่เจ้าของนะครับแล้วก็ทำการอุ้มน้องเต่าตัวนี้ขึ้นรถนะครับเพื่อพาน้องๆทุกตัวกลับบ้านผมกันครับ